สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้สวนสบายดีชาแนลพาพี่น้องมาปลูกอ้อยอีกหนึ่งวันนะคะ เราบ่มข้อตาอ้อย RK03 ไว้ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้มีเวลามาปลูกใช่ไหมคะ เรามาปลูกตั้งแต่ต้นพันธุ์ เพราะว่าต้นพันธุ์เขาโต กลัวเขาจะโตก่อนอายุนะคะ แล้วจะเลยเวลาที่เราจะปลูก เพราะว่าถ้าเขาแตกหน่อแล้วเขาจะชะลอการเติบโตใช่ไหมคะ พอมาเปิดดูในกล่องของอ้อย RK03 ที่บ่มไว้แล้วก็หน่อเขาก็แทงออกมาเยอะเลยค่ะ ทางสวนก็เลยจะมาสาธิตวิธีปลูกอ้อยให้ดูนะคะ ดูหน่อข้อตาอ้อยนะคะ ถ้าข้อตาอ้อยถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะออกหน่อแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าส่วนยอดนี่เขาจะช้าหน่อย เป็นอาทิตย์กว่าเขาถึงจะแตกหน่อออกมาแบบนี้ เพราะว่าถึงเขาจะทอดอาจจะแตกหน่อเร็วส่วนที่เป็นยอดนะคะ แต่ว่าเขาก็ช้าเหมือนเดิม เพราะว่าตาเขาไม่มี ตาเขาไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ตาจะสมบูรณ์มากค่ะพี่น้อง ตรงนี้ตาจะสมบูรณ์มาก มีแต่จะงอกออกอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ เราจะมาสาธิตวิธีปลูกให้พี่น้องดูนะคะ เราจะขุดหลุมประมาณ50คูณ50เซนติเมตร แต่ว่าจะไม่ถึงฝั่งนี้ก็จะประมาณ50แต่ว่าฝั่งนี้จะประมาณ60ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราจะขุดหลุมกว้างหน่อย เพราะว่าอยากให้อ้อยเราเจริญเติบโต เพราะว่าตรงนี้เราเป็นที่ปลูกมะเขือเก่านะคะ พี่น้อง แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยสิงคโปร์ อ้อยแดงปาริชาติไป ตรงนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์นะคะ พี่น้องเราไม่ได้ค้ำเขาก็เลยงงงอไปทั่ว อ้อยสิงคโปร์โบราณนะคะ พี่น้อง เขาก็เลยงงงอไป แล้ววันนี้เราก็จะมาปลูกอ้อยเปรียบหลุมให้พี่น้องดูนะคะ ว่าปลูกแบบไหนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามุมไหนเขาจะมองเห็นนะคะ พี่น้อง มองเห็นหลุมไหมคะ เดี๋ยวสวนสบายดีก็จะถือเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเอามูลไส้เดือนลงนะคะ พี่น้อง ตรงนี้เป็นมูลไส้เดือนเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้หมักดินนะคะ มูลไส้เดือน เราก็จะเอามูลไส้เดือนลงเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง เอามูลไส้เดือนลงเหมือนเดิม ประมาณ2กำมือค่ะ ให้เขามีวิตามิน มีแร่ธาตุ แล้วก็รดน้ำนะคะ พี่น้อง รดน้ำเลยค่ะ ธรรมดาเราจะ ทำเป็นเลนเราก็ต้องเอาจอบใช่ไหมคะ แต่ว่า สวนสบายดีพอดีมีมือข้างเดียว ก็เลยต้องเอามือช่วย ทำให้เป็นเลนนะคะ พี่น้อง ทำให้เขาเป็นเลนนะคะ เป็นเลนเลยค่ะ ทำเป็นเลนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ เอาอ้อยลงปลูกเลยค่ะ เราก็อ้อยลง วางข้อตาหันออกสองข้างนะคะ พี่น้อง หันออกแบบนี้นะคะ เราจะวางลงแบบนี้นะคะ พี่น้อง วางลงครึ่งเดียวนะคะ แค่นี้พอ เราจะวางระยะห่างกันนะคะ ตาเขาจะอยู่ฝั่งนี้ เอาไว้คนละฝั่งนะคะ พี่น้อง เราจะวางแค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาฟางมากบนะคะ พอดีสวนสบายดีไม่ได้เตรียมฟางมาด้วย ก็เลยยังไม่มีกลบ แล้วเราก็จะเอามากลบทีหลังนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ อันอื่นต่อนะคะ พี่น้อง เราใส่มูลไส้เดือนไว้แล้ว มูลไส้เดือนเราใส่ไว้แล้วนะคะ หรือว่า เราจะย่ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ย่ำแบบนี้ ทำให้เป็นโคนนะคะ พี่น้อง ทำให้เป็นโคน ทำให้เป็นเขาเป็นเรียนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็วางข้อตาลง วางข้อตาลงสองข้างนะคะ กดลงเลยค่ะ กดลงประมาณครึ่งท่อนนะคะ ข้อตาแบบนี้ เราก็กดลงเลย ประมาณนี้นะคะ กดลงประมาณครึ่งท่อนค่ะ ตรงนี้สงสัยจะมี วัสดุอยู่ข้างล่างเขาก็เลยไม่ลงไปเห็นไหมคะเขาจะมีวัสดุ มีเศษ ใบไม้เศษอะไรนะคะ เราก็เอาดินกลบนิดนึงก็ได้ เราก็เอาฟางมากลบเลย เขาก็จะงอกขึ้นมา ถ้าเขางอกขึ้นมาแล้วก็จะพาพี่น้องมาดูเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ก็จะพามาดูเหมือนเดิม ว่าเป็นแบบไหน พอดีเราใช้มือเดียวเราก็เลย ไม่ได้ใช้จอบนะคะ เราก็เลยใช้มือเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่น้องว่า อ้อยจะเน่านะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงว่าท่อนอ้อยจะเน่านะคะ เพราะว่า ตอนนี้ เขายัง เป็นน้ำเยอะอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็จะแห้งเองค่ะ ตอนนี้หน้าแล้งทั้งลมทั้งแล้งนะคะ พี่น้อง หันข้อตาออกสองข้างนะคะ ทั้งลมแล้วก็ทั้งแล้ง อ้อยจะไม่ตายนะคะพี่น้อง เพราะว่า แห้งเร็วมาก น้ำในบ่อก็แห้งเร็วมากค่ะพี่น้อง น้ำในบ่อเราจะแห้งเหือดหายไปหมดแล้ว ที่เราขุดไว้ตรงข้างป่าอ้อยนะคะ ข้างป่าอ้อยเรา ในแปลงอ้อยเรานะคะ เราก็จะเอามือทำเป็นเลนนะคะ เพราะว่าเราเอาจอบไม่ได้ เพราะว่ามีมือเดียว ตรงนี้เราจะบ่มไว้ประมาณ 3-4 คืนนะคะ เราจะแช่น้ำ M150 น้ำ10 ลิตรต่อ M150 1 ฝา แล้วก็ผงชูรส1ช้อนชา เอาลงไปแล้วก็แช่น้ำไว้1คืน แล้วก็เอามาบ่มใส่ถุง ใส่ถุงปุ๋ยหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ แต่ว่าถุงพลาสติกต้องเจาะรูนะคะ แล้วก็เอาอะไรคว่ำไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คืน เราก็เอามาปลูก ให้เขาเป็นหน่อขนาดนี้นะคะ พี่น้องออก ให้เขาหน่อเขาออกขนาดนี้นะคะ ถ้าหน่อเขาออกขนาดนี้ปลูกยังไงเขาก็งอกค่ะ งอกคืองอก 100% เลยค่ะแบบนี้ เราก็เอาวางเหมือนเดิมนะคะ เอาข้อตาออกสองข้างเหมือนเดิม ตาเขาจะสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง เราก็เอาฟางมากลบ แล้วก็เอาฟางมากลบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่อื่นเราก็ขุดหลุมไว้แล้ว เราจะปลูกไม่ห่างมากนะคะ แถวนี้ เราจะปลูกแค่ห่างแค่ประมาณ 80 เซนเท่านั้น ไม่ถึง1 เมตรนะคะ เราจะปลูกห่างกันประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเราจะปลูกแบบหลุม เพราะว่าเราปลูกที่เก่าที่มะเขือเก่า เราปลูกมะเขือมาก่อน แล้วก็เราจะมาปลูกอ้อยต่อ ตรงนี้เราก็ปลูกอ้อยไปหมดแล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นอ้อย RK03 เราก็ตัดมาทำพันธุ์หมดแล้ว มันจะเหลืออยู่ทางนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะคะสวนนู้น อ้อย RK03 จะเหลืออยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าที่เห็นเป็นดอกอ้อยไม่ใช่นะคะ เป็นสวนอื่นนะคะ สวนเราอ้อยเราไม่มีดอกนะคะ พี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาสวนสบายดีมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูนะคะ สวนสบายดีเทศบาลตำบลเชียงเพ็งนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ